สวัสดีครับ เราอยู่ในช่อง Kin G แล้วอยู่ในเกม FC Mobile นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนักเตะ Fernando Torres ร่าง icon Euro นะครับ ผมเล่นเป็นเม็ดแดงเลเวล 22 ไปดูแต้มสกิลที่ผมอัพครับ แต้มสกิลที่ผมอัพความคล่องแคล่ว3 point แล้วก็การโต้กลับ1 point ถ้าใครอยากได้สายยิงหนักๆ แรงๆ อัพเป็นการยิงได้ครับ ถ้าใครอยากได้กองหน้าสายแอสซิสต์ส่งบอลดี เปิดบอลแม่น อัพเป็นการส่งบอลได้นะครับ พลังงาน 4 ดาวครึ่ง ท่าสกิล 4 ดาว ตำแหน่งที่เล่นได้ ST และ CM CF ครับ ไปดูค่าพลังที่ boost ให้ครับ ค่าพลังที่ boost ให้การเร่งความเร็วบวก15 เป็น 150 ความเร็วการวิ่งบวก10 เป็น 141 การเลี้ยงลูกบวก10 เป็น 133 การควบคุมบอลบวก10 เป็น 132 ความว่องไวบวก25 เป็น 149 ปฏิกิริยาบวก15 เป็น 125 พลังการยิงบวก10 เป็น 132 การคุมตำแหน่งบวก10 เป็น 133 ไปดูคุณสมบัติกันครับ คุณสมบัติยิงปั่นโค้ง เลี้ยงเร็ว work rate อัตราการบุกสูง อัตราการตั้งรับปานกลาง ส่วนสูง 186 เซน น้ำหนัก 77 กิโล เท้าที่ถนัด ขวา 4 ซ้าย 5 สัญชาติสเปน ไปดูราคากันครับ ถ้าราคาตอเรสร่าง icon Euro เม็ดแดงก็อยู่ที่ 254 ล้านครับ ถ้าใครอยากได้เม็ดส้มก็อยู่ที่ประมาณ 328 ล้านครับ แล้วไปดูไฮไลท์ที่ผมตัดไว้ครับ นี่คือความรู้สึกหลังเล่น Fernando Torres ร่าง icon Euro นะครับ ความเร็วผมให้ 10 เต็ม 10 ครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่เร็วมากๆเลยนะ ทั้งสปีดต้นและสปีดปลาย เร็วมากๆเลยครับตัวนี้ ยิงไกลผมให้ 9 ครับ ยิงไกลก็ถือว่ายิงได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ลูก power shot ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลย ยิงปั่นโค้งผมให้ 10 เต็ม 10 ครับ ยิงปั่นโค้งได้ดีมากๆเลยครับ ตัวนี้จะยิงปั่นโค้งได้ดีมากๆเลย ถือว่าค่อนข้างโกงเลยนะ ตัวนี้ปั่นโค้งได้ดีมากๆเลย ถือว่าโกงเลยนะตัวนี้ วอลเล่หรือลูกยิงจังหวะเดียว ผมให้ 10 เต็ม 10 ครับ ยิงวอลเล่หรือลูกยิงจังหวะเดียวได้ดีมากๆเลยครับ เป็นตัวที่ยิงจังหวะเดียวได้ดีดีมากๆเลยครับ ถือว่าเป็นตัวที่ยิงดีมากๆเลย การหาช่องผมให้ 10 เต็ม 10 ครับ ตัวนี้ก็หาช่องได้ดีมากๆเลย ยืนตำแหน่งดีมากๆ หาช่องดีมากๆเลย ถือว่าเป็นตัวที่หาช่องได้ดีมากๆ การเลี้ยงบอลไปกับบอลผมให้ 10 เต็ม 10 ครับ การเลี้ยงบอลไปกับบอลได้ดีมากๆเลยครับ ตัวนี้จะเลี้ยงบอลได้ติดตัวมากเลย ไม่เสียบอลง่ายๆ แล้วก็เลี้ยงไปแดนหน้าคู่ต่อสู้ได้ดีมากๆเลยครับ ถือว่าเป็นตัวที่เลี้ยงบอลไปกับบอลได้ดีมากๆเลยครับ นี่คือความรู้สึกหลังเล่น Fernando Torres ร่าง Euro icon นะครับ นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมในการเล่น Fernando Torres ร่าง icon Euro นะครับ โหมด Head to Head หรือโหมด Manager เล่นได้ทั้ง2โหมดเลยนะครับ เป็นตัวที่เก่งมากๆเลย เล่นในโหมด Head to Head ก็เด่นมากๆ โหมด Manager ก็เด่นไม่ต่างกันครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่เล่นได้ทั้ง2โหมดเลยครับ ราคาก็ถือว่าค่อนข้างแรงนะครับ เม็ดแดงก็อยู่ที่200กว่าล้าน 250กว่าล้าน เม็ดส้มก็อยู่ที่300กว่าล้านนะ ก็เป็นตัวที่ราคาแรงพอควรนะ แต่ก็ผมว่าค่อนข้างคุ้มค่านะ เป็นตัวนี้จะเป็นตัวที่ ยิงคม มากๆ ตัวนี้ ถือว่าเป็นตัวที่สมราคานะสำหรับผมนะ นี่คือกองหน้าตัวเป้าที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับ ถ้าจะถามจุดเด่นก็ มีหลายอย่างนะ แต่หยิบเอาจุดเด่นมาจริงๆแล้วกัน ความเร็วยิงปั่นโค้งแล้วก็การหาช่องนะ 3 อย่างนี้ คือจุดเด่นเด่นมากๆเลย ความเร็ว speed ปลาย speed ต้นก็ถือว่าเร็วมากๆเลย เร็วจัดๆเลยนะตัวนี้ วิ่งโคตรเร็วเลยตัวนี้ แล้วก็ยิงปั่นโค้งก็ได้ค่อนข้างโกงเลยนะ ถ้ายิงเท้าซ้ายปั่นโค้งนี่ หายเลยนะ ถือว่าเป็นตัวที่ ยิงปั่นโค้งได้ดีมากๆ ยิงปั่นโค้งได้โกงมากๆเลยตัวนี้ แล้วก็การหาช่องยืนตำแหน่ง ถือว่าเป็นตัวที่หาช่องได้ ดีมากๆเลยนะตัวนี้ หาช่องดียิงดี แล้วก็ความเร็วถึงว่าปี๊ดป๊าดจี๊ดจ๊าดเลยนะตัวนี้ ถือว่าเป็นตัวที่ ยิงคมเร็ว แล้วก็ หาช่องหาพื้นที่ได้ดีครับ จุดเสียก็อยู่ที่ เท้าขวาที่เป็น4แล้วก็ skill move ที่เป็น4นะ แต่ก็ไม่ได้ร้ายแรงนะ ถ้าข้อเสียก็ ตัวนี้จะลงมาต่ำ มาล้วงบอลหน่อยนะครับ ก็ เป็นตัวที่มีจุดเสียแค่ 2-3 อย่างนะ ก็เป็นตัวที่น่าเล่นเลยนะครับ ตัวนี้จะ เก่งมากๆนะ ถ้าจะบอกว่าเล่นหน้าเดี่ยวหรือหน้าคู่ ผมว่าเล่นได้ทั้ง2อย่างนะ หน้าเดี่ยวก็ เล่นได้นะ ถือว่าดีเลย ตัวนี้ จะลงมาต่ำหน่อยนะ แต่ถ้าเป็นหน้าคู่ ก็ ผมว่าหน้าคู่น่าเล่นกว่าหน้าเดี่ยวนะ หน้าเดี่ยวก็ไม่ได้แย่นะ เล่นได้ แต่หน้าคู่ผมว่า ตัวนี้ค่อนข้าง โกงกับ หน้าคู่มากๆนะ หน้าเดี่ยวก็เล่นได้นะ แต่ หน้าคู่ผมแนะนำดีกว่า ตัวนี้จะ หน้าคู่ จะโกงมากๆ เป็นตัวที่มีความเร็ว แล้วก็การหาช่องแล้วก็ยิงได้ค่อนข้างคมเลยนะ ตัวนี้ ก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับ ถ้าใครมีเงินซื้อ ก็ซื้อได้เลยนะครับ เล่นใน patch นี้ได้สบายเลยตัวนี้ ตัวนี้จะถือว่าเป็นตัวที่เร็วมากๆ ยิงคม แล้วก็หาช่องได้ดี เลี้ยงบอลไปกับบอลได้ดีมากๆ ก็เป็นตัวที่ดีนะครับ เป็นตัวที่สมราคานะ 200 กว่าล้าน ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีเลยครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง Kin G ด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องผมนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ